สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับณตอนนี้นะครับช่อง YouTube ข่าว Channel Thailand นะครับพาทุกท่านนะครับมา ร่วมรับพระบารมีนะครับของมาองค์แม่พระมหาเทวีเจ้านะครับ ณตอนนี้นะครับคือภาพบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่าผู้คนนะครับ ที่มีจิตศรัทธานะครับต่อพระแม่มหาเทวีเจ้านะครับต่างหลั่งไหลนะครับมาร่วมกราบสักการะพระแม่นะครับ เพื่อมาขอรับพลังนะครับผม และตอนนี้นะครับจะเห็นว่าสองข้างทางนะครับการจราจรหนาแน่นเลยนะครับท่านผู้ชมณตอนนี้เลยนะครับณตอนนี้ครับช่อง YouTube ข่าว Channel Thailand นะครับได้เกาะติดอยู่ลงพื้นที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้เก็บภาพบรรยากาศนะครับไปให้ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่คือภาพบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ จิตศรัทธาของผู้คนนะครับหนาแน่นนะครับ และตอนนี้นะครับการจราจรเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพยายามนะครับเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สาธุแรงบารมีแรงศรัทธานะครับผมนะครับ ท่านใดนะที่ไม่ได้มาร่วมงานนะครับก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับขอให้บารมีของพระองค์แม่นะครับสาดส่องไปให้ทั่วถึงนะครับผู้ที่รับชมทางบ้านด้วยนะครับณตอนนี้เลยครับ นี่คือภาพบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ ผู้คนมากมายเลยครับ
โอ้พี่อยู่ข้างหน้าใช่ปะตรงแยก
ข้างหน้านี้นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นบารมีขององค์มหาพระพิฆเนศเทพนะครับ ขอพระนามองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับประทานพรนะครับท่านผู้ชม ให้ทุกท่านนะครับอยู่ดีมีสุขนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับขอให้สำเร็จผลนะครับ นี่คือนักบารมีณตอนนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ตามมาเลยครับท่านผู้ชม
เห็นไหมเนี่ย
ตอนนี้นะครับขบวนที่1นะครับตอนนี้ขบวนที่1ได้เครื่องขบวนออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนได้เครื่องออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรับชมบารมีไปด้วยกันนะครับ จะเห็นได้ว่าตลอดทั้งแนวนะครับจะมี รูปปั้นมหาเทพนะครับ มาตั้งให้พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งมีจิตศรัทธานะครับนับถือนะครับกับได้ กราบสักการะนะครับรูปปั้นมหาเทพนะครับทุกๆพระองค์นะครับ ที่ได้อัญเชิญมาจากวัดแขกสีลมนะครับ และตอนนี้นะครับผู้คนนะครับก็ต่างทยอยเดินทางกันมา เรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชม ช่อง YouTube ข่าว Channel Thailand นะฮะ ตอนนี้นะครับ เป็นพิธีขบวนนะครับ มาแล้วนะครับพิธีขบวนแห่นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับ ขอให้พลังพระองค์แม่นะครับ แผ่ไปถึงทุกท่านนะครับที่รับชมทางบ้านก็ดีนะครับ
อะไรไหมครับอะไร
อีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมอีกสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ขบวนได้เคลื่อนเดินมาแล้วนะครับ เพราะว่าใช้เวลาอีกไม่นานครับขบวนจะเคลื่อนถึงนะครับ ทุกท่านจะได้รับชมพระบารมีนะครับ ขอให้ สมปรารถนานะครับผม
ครับครับ ไม่ได้เถียง พี่เขากำลังสอนศาสนาพิธี มึงเอาน้อย แม่งลงไปนอนนะว่าใจ
แล้วตอนนี้นะครับกำลัง ตอนนี้นะครับทุกท่านนะครับที่กำลังเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับกำลังประกอบพิธีอยู่นะครับท่านผู้ชม และตอนนี้ครับสาธุชนนะครับที่มีจิตศรัทธานะครับ พระแม่มหาเทวีเจ้านะครับ ก็ต่างหลั่งไหลมานะครับมากมายเลยนะครับ เพื่อมากราบ สักการะบูชานะครับ แล้วก็ขอพรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ซึ่งในวันนี้เป็นวันที่ 2 ตุลาคมนะครับ 2568 นะครับทุกท่าน